ไม่ได้กลับไข่นะครับ พวกนี้ไม่ได้กลับไข่เลย นะครับ ไม่กลับไข่ก็สามารถที่จะฟักได้และออกมาเป็นตัวได้ดีเลย นะครับ เนี่ยเชื้อเดินได้ดีครับ นี่ครับอันนี้เป็น ไข่เชื้อนะครับอันนี้ต้องทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับดูลักษณะแล้วเนี่ยมีเชื้อก็จริงอยู่แต่ว่าลักษณะน่าจะอ่อนแอไม่น่ารอดนะครับ ปิดไว้ ลักษณะนี้ก็คือ ไม่มีเชื้อนะครับผม ลักษณะนี้ว่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมไม่มีเชื้อ นะครับถ้าเกิดมีเชื้อก็คือตายแล้วนะครับอย่างนี้ สรุปก็คือเสียนะครับ อันนี้ก็เตรียมเจาะแล้วนะครับ อันนี้คือดีนะครับไม่ได้เสีย เห็นเส้นเลือดนะครับ ไม่ใช่เลือดอันนี้ก็คือน่าจะอันนี้จะเป็นเตรียมจะงอยปากนะครับอีก 3-4 วันก็เจาะแล้วนะครับอย่างเงี้ยเตรียมแล้ว นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มนะครับกำลังเดินนะครับผม กำลังเดินนะครับนี่เชื้อเพิ่งเดินใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดปกติผิดสังเกตอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ทำเครื่องหมายเอาไว้นะครับผม อันนี้เชื้อก็กำลังเดินดีครับโอเคครับ อันนี้ก็เตรียมเจาะแล้วนะครับ อันนี้คือดีนะครับไม่ได้เสีย เห็นเส้นเลือดนะครับ ไม่ใช่เลือดอันนี้ก็คือน่าจะอันนี้จะเป็นเตรียมจะงอยปากนะครับอีก 3-4 วันก็เจาะแล้วนะครับอย่างเงี้ยเตรียมแล้ว นะครับ โอเค นี่ครับเนี่ยกำลังเจาะเลย เห็นไหมครับอันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆ เนี่ยมันกำลังกระทุ้งออกมา กำลังเจาะออกมานะครับเนี่ยเปลือกไข่เนี่ยแตกนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ละอีกตัวหนึ่งสมาชิกใหม่ต้นกล้าฟาร์มนะครับเจาะละอ๋อนั่นๆเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวจะลองเก็บมา ส่องอีกสัก2ฟองนะครับส่องอีก2ฟอง ดูนะครับเนี่ยอ๋อเส้นเลือดกำลังเดินครับเนี่ยคือเริ่มต้น อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับโอเคค่อนข้างมากเนี่ยเนี่ย จุดตรงมัน กำลังเดินแล้วครับเนี่ยโอ้นั่นหมุนหมุนละหมุนละ นี่ครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยแรกๆก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับแล้วจะเล็กกว่านี้ เนี่ยเวลาส่องเชื้อเราก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ดูนะครับทำเครื่องหมายทำติ๊กเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นฐานข้อมูลเรานะครับการส่องเชื้อมีความสำคัญมากๆนะครับ สำคัญมากนะครับเราจะดูพัฒนาการเราจะได้แยกว่า รุ่นเดียวกันอันไหนมันเชื้ออ่อนเชื้อแข็งแรงนะครับเราจะรู้ได้ว่าอนาคตมันจะรอดหรือไม่รอด นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือพัฒนาการมาอีกขั้นหนึ่ง นะครับเตรียมแล้วนะครับ นี่เตรียมแล้วใยเส้นเลือดกำลังเดินดีเลยเต็มเลยนะครับผมอันนี้ก็มาจากผลงานของตู้เย็นนะครับตู้เย็นนะครับ อันนี้คือไม่ได้กลับไข่นะครับ พวกนี้ไม่ได้กลับไข่เลย นะครับ นี่กลับไข่ก็สามารถที่จะฟักได้และออกมาเป็นตัวได้ดีเลย นะครับ เนี่ยเชื้อเดินได้ดีครับมาดูความชื้นกันนะครับความชื้นของต้นกล้าฟาร์ม ระดับ54นะครับผมอันนี้ขนาดเปิดตู้ไว้พอสมควรแล้วนะครับ54ส่วนสูงนะครับผม นี่คือการเชื้อที่มันเดินนะครับอันนี้ของแบบเป็นตู้นะครับตู้แบบลังเสื้อผ้านะครับผมนี่เชื้อก็กำลังเดินเลยครับ เชื้อกำลังเดินเลย นะครับถือว่าฟักได้ดีครับฟักได้ดีก็คือลองแล้วเทสแล้วนะครับมั่นใจแล้วถึงได้เอามาพูดมาคุยนะครับโอ้นั่นๆเห็นไหม ขยับละขยับละ ตู้ฟักไข่นะครับผมอันนี้เป็นแบบถังพลาสติกนะครับผมพวกนี้ก็ไม่ต้องกลับไข่นะครับแล้วก็ความชื้นก็สูงเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับถ้าเกิดสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมเดี๋ยวจะ หยิบอีกฟองอื่นมาให้ดูนะครับผมแต่อันนี้ก็เห็นไหมอันนี้ชัดมากครับ บางทีเราก็ต้อง เรียกว่าทำคลอดให้มันด้วยเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าบางทีบางจังหวะมันขัดมันขดตัวแล้วเยื่อมันเหนียวเป็นบางทีนะครับบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็ทำฟักไข่ให้เขา นะครับ โอเค บางทีก็ต้องแกะช่วยนะครับ เราดูแล้วเนี่ยเราดูแล้วคือเขาสมบูรณ์แล้วเราก็แกะช่วยได้เลย อันนี้คือสมบูรณ์แต่ว่าก็คือเขาติดที่เยื่อนะครับเยื่อเนี่ย ครับแล้วก็ดูเป็นกรณีไปนะครับไม่ใช่กดตายตัวนะครับจริงๆมันก็ไม่ควรช่วยนะครับบางส่วนนะครับแต่อันนี้คือเราเห็นว่ามันสมบูรณ์แล้วนะครับ มันสมบูรณ์ ปึ๊บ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  นี่ครับนาทีชีวิตนะครับ เรามาดูท้องมันนะครับท้องมัน ชึบชึบชึบ เห็นไหม รกแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ สมบูรณ์อันเรียบร้อยทำข้อเสร็จตัดสายรกเรียบร้อย วันนี้มีหลายฟองครับหลายฟองนะครับออกมานะลูก ชึบ นะครับเพราะว่าอันนี้เนื่องจากว่าเรา สังเกตหน่อยนะครับสังเกตหน่อยเขาอาจจะออกมาได้แต่ว่าเราก็อยากช่วยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยติดแงกเลยนะครับเนี่ยติดแงกเลย เนี่ยไม่มีกำลังแล้วแต่สมบูรณ์ เนี่ยเห็นไหม หน้าฝนบางทีก็เป็นนะครับเนี่ยเห็นไหมเยื่อมันเหนียวบางทีนะครับผมแต่ตัวไก่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าไอ้เยื่อเนี่ยมันเหนียวจัด เนี่ยเรามาดูที่ท้องมันนะครับ ดูที่ท้องนะครับผมเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันติดที่อะไรติดที่แขนมัน นะครับนี่ ที่แขนมันเขานะครับ ชึบ เนี่ยคอเอียงซะเลยหนู นะเห็นไหม ขี้พวกรกแล้วก็จัดการออกซะ โอเคครับ